คนนี่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะของอยู่บนรถแล้วนะคะ พี่ก็กำลังจะแพ็คชุดโซ่สเตอร์นะคะ เพราะว่าขายดีมาก คือทุกคนของเพิ่งเข้านะคะ แล้วก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่าทุกคนแบบตรงนี้จะเป็นออเดอร์นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะออเดอร์คือแบบออกเยอะมากลูกค้า นี่ทุกคนแบบทำแบบ คลิปทุกวันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นชุดโซ่สเตอร์เลสนะคะ ทุกคนเห็นไหม ตัวนี้นะคะจะเป็นงานของชุดโซ่สเตอร์คายอนนะคะพี่ๆมี3เบอร์ให้เลือกนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีเบอร์ 30 32 34 นะคะ ทุกคนคือขายดีมากนะคะใครที่มีปัญหาโซ่หย่อนโซ่ยานนะคะ คือไม่ควรพลาดเลยนะคะ สเตอร์หน้าสเตอร์หลังหมดทุกคนมาจัดชุดนี้ได้เลยนะคะพี่ๆไม่ต้องไปเปลี่ยนตามร้านช่าง400-500เลยทุกคน วันนี้จ่ายแค่219 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนราคาในตะกร้าทุกคนคือถูกมากคือขายดีมากทุกคนเข้าปุ๊บออกปั๊บเลยนะคะ ปกติก็จะนั่งแพ็คกันตรงนี้แต่ทุกคนขายดีจริงๆ แพ็คกันไม่ไหวเลยลูกค้าแล้วก็จะ ไปนี่เลยทุกคน แพ็คบนรถอย่างนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ พี่ก็กำลังแพ็คอยู่นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ทุกคนก็สามารถมากดสั่งซื้อในตะกร้าตรงนี้ได้เลยทุกคน